ครับนี่คือ มูลนิธิ พุทธสมุนไพรแผ่นดินไทย นะครับในพระบรมราชอุปถัมภ์นะครับอยู่ที่วัดป่าด่านวิเวกนะครับพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นได้มาตั้ง อ่า กาแฟฟรี กาแฟฟรีนะครับ อยู่ที่วัดป่าด่านวิเวกนะครับเริ่มงาน บุญประทายข้าวเปียกนะครับ โสภาบริการเหมือนเดิม นะครับ อ่า
เอาก็ธรรมดาเนี่ยเนาะหลวงพ่อโปรโมทร้านเจ้าของ
เอ่อ <laughs> โสโสภาบริการนะครับคืออันนี้ฟรีนะครับเด้อเพิ่นบริการฟรี กาแฟดี เอ่อกาแฟปั่น นะครับ อ่า สาธุน้ำเพิ่นนะครับผมสาธุน้ำเพิ่น เพิ่นมาบริการฟรี
ที่คุณยายเพิ่น
ค่ะลูก
เป็นเจ้าของโรงงานมันสวนผมก็เลยบอกว่าให้มาลง
อ่ะ
แต่เพิ่น
ได้
ผมบอกเพิ่นแล้วว่ามันจะได้แค่หลอดเลขสองกับบทสอง
ได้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 
น้ำแข็ง
เอาบทให้ครับ
เอาเอาก้อนน้อยจ้ะ
ก้อนน้อยเนาะ
อันนี้แม่แดง
โอ้ยเนาะ
สุขภาพ สุขภาพเป็นไงครับผม
สุขภาพแข็งแรงแล้วจักหน่อยก็เก่งเดี๋ยวตอนนี้ยังบ่ทันแข็งแรงปานใด
แข็งแรง ครับสาธุน้ำเด้อครับผม
หนูว่าถ้ามันเช้าลูกสิมาเปิดแต่เช้าพูดเลย
จักหน่อยนี่ก็สิแข็งแรงกว่าเก่าหลาย
ก็ผมเดี๋ยวเบิ่งผมก็ว่ามันแข็งแรงแล้วล่ะ
จัดหนักเลยแม่ได้ จ้า
แข็งแรงแล้ว
โอ้ยสาธุค่ะ
แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว
บางที่แก
ออกจากโรงพยาบาลก็มานึ่งข้าวใส่บาตรโลด
แกแกเป็นแบบ
เซาแล้ว
ครับผม
ย่านๆอยู่แม่ลงว่า
เซาแล้ว เซาแล้วแต่ว่าแข็งแรงปานใด
เศร้าแล้วแต่ว่ายังมันแข็งแรงเนาะ
จะได้แต่กันยาก
เออ
เดี๋ยวก็หายครับผม
เออ
น้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะเอาลงลงลง
รีวิวความ
เออ
ลงทั้งสองเลยเหรอครับ
เอออันนี้
นี่ทรัพย์อนงบริการฟรี
เออ แม่นครับผมน้ำแข็งจาก
ทรัพย์อนง
ได้ได้
ซับซับอนุ่งบ่
ครับพนม
ทรัพย์
ครับผม
พนมครับผม
อนงฟร
ฟีรี
ตลอดงาน
ตลอดงานหนึ่งเดือนเต็มๆนี่บ่ครับผม
จ้า
โอ้เป็นธรรมดา เออ ซับอนงซับอนงครับเพิ่นอ่ามาบริการน้ำแข็งฟรีหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับอยู่ที่ อ่าวัดป่าด่านวิเวกนะครับ บุญประท้ายเขาเริ่มแล้วครับผมเพิ่นจะมาบริการฟรี ตลอดเดือนนะครับ พี่น้องเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยากจะ เอาน้ำแข็งโอเอาเอาข้าวเปียกมาบริการอ่ามาบริจาคเชิญนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆหนึ่งเดือนเต็มๆหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ โอเคอ่ะเอาน้ำแข็งลงซอยเพิ่น นะครับเอาน้ำแข็งลงซอยเพิ่นเดี๋ยวผมจะมาซีมเมืองกาแฟ
เอาลงใส่บอกลงกัน เอาให้บริการน้ำแข็งแน่นอน
ทางไว้สำรองเลยค่ะ
เออ
ไปมาบริการหมด
บริการน้ำแข็งฟรีด้วยทรัพย์อนงเพิ่นว่า
เอ่อเจ้าบำรุงบริการตลอดงาน
หนึ่งเดือนเต็มๆ อ่าสาธุน้ำเพิ่นสาธุน้ำเพิ่นครับผม
เอ อ
เออ
สาธุด้วยค่ะ
สาธุน้ำเพิ่นเนาะ
แม่ได้หรอบอก
บ่ธรรมดาที่หนึ่งเดือนนี่ อืม
ไฟวันพร้อม
ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆอ่า
ไฟวันพร้อมบอกกาแฟ
กาแฟ กาแฟหนูเปิดเครื่องเครื่อง
พี่น้องเฮาบ้านใกล้เลียนเคียงอยากจะ อ่านำเข้ามา บริจาคในช่วงนี้ก็มาได้เด้อนะครับมาเลยทยอยมาเรื่อยๆครับผม เออมาแล้วก็ได้ดื่มกาแฟ ฟรี เอ่อ
ที่ตลอดงาน
ฟรีตลอดงาน
เอาความ
ฮะ
เออ
สะดวกเด้อเอาความสะดวก
กาแฟบ่
เอาความสะดวกครับผม
เดี๋ยวเด้อขั้นใดละสีห้องเด้อ
สะดวกพร้อมจิตพร้อมใจยามใดโยนมาโลดพร้อมใจมาเลย
ครับ ครับผม
รับได้เต็มเต็มไปเต็มเต็ม
บุญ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 สาธุครับ
บุญบ่ได้บังคับบุญบ่ได้บังคับ
เออ บุญบ่ได้บังคับว่าซั่นแม่แดงเพิ่นว่า
บุญให้ตามใจ
นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาแม่แดงเพิ่น
เกิดออกจากจิตจากใจเกิดออกจากจิตจากใจแท้ๆมันจะเป็นบุญ
ครับผม
เออนี่คำเทศของหลวงปู่เด้อฟังมาก็เว้าต่อ
ครับ
เออบุญบ่ให้บังคับบุญบุญให้เกิดจากจิตจากใจ มันเกิดจากจิตจากใจพร้อมครอบครัวมาแล้วนั่นรับได้เต็มๆเป็นบุญเต็มร้อย
ครับผม
ไปอุดหนุนจุนเจือครอบครัวเฮาให้มั่งมีดีได้ทำมาค้าขายก็ดี
ให้ให้เครื่องใดก็เด้อเดี๋ยวหนูห้อง
เต็มใจเฮ็ดก็ได้เต็มใจ เฮ็ดให้ด้วยความเต็มใจเด้อจั่งเป็นบุญ สาธุนำเด้อผู้ใดมาก็ได้
ครับนี่คือแม่แดงเพิ่นอยู่อยู่ร้อยเอ็ดนี่เนาะแม่เนาะ
เอ้ยอยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดแต่ว่า บ่ธรรมดาขนาดร้อยเอ็ดเพิ่นก็มาอยู่นี่
โอ้ยมาอยู่นี่เก้าปีแล้ว
เก้าปีแล้ว
เฮ็ดตลอด
ทำบุญตลอด
ทำบุญตลอด
ครับ
บุญบ่ได้บังคับ
ครับ
บุญบ่ได้เสียเงิน เฮ็ดด้วยใจ
ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ
ทำแล้วสบายใจ
ทำแล้วสบายใจ
โรคภัยก็บ่มี
ค้าขายบ่เป็นตาได้ก็ได้คันเฮ็ดด้วยใจนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
บ่เป็นตามีก็มี เออเพิ่นให้ นี่ล่ะคือบุญบุญมันเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้เราก็เป็นผู้ได้โลดแหล้วเราเป็นผู้ให้แม่นเนาะเอาน่ะบ่เป็นตาได้ก็ได้มันได้ได้มันให้แล้วมันก็ได้ตั่วเนาะ
แม่นครับแม่นครับแม่น ครับผม
เออลางเที่ยมันก็บ่มีตัวมีตนเดะมันได้แต่มาด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ
ครับ
การได้น่ะคือความสบายใจ ใจบ่ทุกข์ใจเป็นบุญใจดีใจงามนั่นแหละบุญ
ครับผม
มันมีความทุกข์อกทุกข์ใจน่ะมันบ่แม่นบุญ อันเฮ็ดแล้วต้องสบายใจ จั่งเป็นบุญ โมทนาสาธุนำเด้
คร
อจิตใจเป็นบุญไผก็ได้
ับนี่คือแม่แดงครับผมจากร้อยเอ็ดเพิ่นมาอยู่นี่เก้าปีแล้วครับผม
เออ เออ
ครับ
ขายเจริญรุ่งเรือง
อ่าพร้อมบริการไปนี่ อันนี้อันอันนี้ไผสั่งนี่
นะ เพิ่นนำ
อ๋อ
อันนี้ได้พร้อมแล้วค่ะแต่กาแฟกำลังกำลังกำลังได้ละค่ะกาแฟ
อันนี้ พร้อมแล้ว ครับผม อันนี้กาแฟฟรีเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
แก้วแรกแล้วก็แก้วที่สอง
อ่า ครับ บุญประไทยกับเปียกวัดป่าด่านวิเวกครับผมเริ่มแล้ว พี่น้องเฮาอยู่ใกล้อยู่ไกลกะมาเด้อครับเด้อคอยมาเรื่อยๆทยอย อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆหลวงปู่เพิ่นว่านะครับบ่ต้องฟ้าวต้องฟังการทำบุญนะครับ เออบ่ต้องว่ามีมือสองมือ นะครับคือช่วงนี้เพิ่นให้มาเรื่อยๆ นะครับมาเรื่อยๆ
จากมื้อนี้ฮอดวันที่ยี่สิบแปดปู่เว้าบ่เซาครับ
ครับ
อยากเฮ็ดมื้อใดเฮ็ดโลด
ครับผม ขอบคุณและขอบคุณทุกๆท่านครับผม
บ่พอไหน
อ่าได้กับพี่น้องเฮากรรมการเพิ่นก็มารอรับข้าวอยู่นี่ล่ะ นะครับสาธุสาธุน้ำพี่น้ำน้องทุกทุกท่านครับผมข้าวก็มาส่วนหนึ่งแล้ว นะครับ นี่คือข้าวเปียก นะครับ ข้าวเปียกข้าวเจ้าเก้ากขหกข้าวรวม จะ คัดแยกออกจากกันนะครับผม